สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งรุ่งโรจน์นะครับ หรือเด๊นท์บางบ่อนะครับ วันนี้เราก็มีโต๊ะวางเครื่องเสียงนะครับ หรือโต๊ะอเนกประสงค์คือจะเอาไปใช้วางอะไรก็ได้อะ <laughs> นะครับ แล้วแต่คุณท่านกันเลยนะครับ ขาอลูมิเนียมหนาๆเลยนะครับ หนาๆเลยนะฮะขอบอกนะครับรองรับน้ำหนักได้ประมาณ 300 กว่าโลนะครับ แล้วก็แพ็กเกจอย่างดีเลยนะครับ มีกล่องกระดาษให้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเนื้อไม้นั้นเป็นไม้อัดนะครับ ไม้อัด 20 มิลหุ้มพรมดำนะครับ งานสวย อันนี้พับเก็บก็ง่ายนะครับ รวบเลยปั๊บนะครับ ตรงฐานทุกอย่างดีหมดนะครับ งานสวยจริงๆ คุณภาพเลยนะครับ แน่นหนาราคาไม่แพงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ 0894563804 ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะครับ พร้อมเก็บปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็กริ๊งกร๊างโทรเข้ามาทักแชทเข้ามาหรือมารับสินค้าที่หน้าร้านก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามขอให้เฮงรวยๆมีงานเงินทองเยอะๆครับ สวัสดีครับ